สวัสดีครับเพื่อนๆลูกๆหลานๆครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นพามาทำกับข้าวตอนเที่ยงครับ ครับเป็นปลาจ่อมกุ้งจ่อมนะครับกับไข่เป็ด วันนี้ลุงจะพามาทำ คั่วไข่ใส่ปลาจ่อมอร่อยๆครับ หรือว่าผัดนะครับผม บาง คนก็จะออกเป็นแบบว่าไปสะเอะนะครับสะเอะก็คือนึ่งนะครับผม บางทีก็ยำสดๆเลยก็มีนะครับถ้าเป็นคนคนโคราชจะรู้เลยผมถ้าสะเอะหรือว่า เอาไปคั่วเนี่ยก็จะรู้ว่า เป็นการกรรมวิธีอย่างหนึ่งนะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีพริกสดนะครับหอมแดงกระเทียม ครับแล้วก็ไข่ใบมะกรูดตะไคร้นะครับตอนนี้ลุงผสมไว้แล้วนะครับแล้วลุงก็จะตีไข่ใส่นะครับทุกคนแล้วเราก็จะไป คั่วครับรอบนี้ลุงจะทำเป็นคั่วนะครับคั่วให้มันสุก หอมๆมันๆจากไข่อร่อยๆครับ เป็น อาหารที่อร่อยชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่หากินยากอยู่นะครับถ้ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอยู่ที่โคราชคนจะรู้เลย ว่าคั่วไข่ใส่ปลาจ่อมหรือคั่วไข่ใส่ปลาร้าหรือว่าสะเอะหรือว่าต้มหม้อปลาร้าอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะไปเราไปทำกันเลยนะครับ จะได้กินข้าวเที่ยงกันครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลุงปั่นก็จะติดไฟเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วครับ ใส่ไม่เยอะครับน้ำมันใส่นิดเดียวนะครับตั้งกระทะให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับทุกคน ตั้งกระทะให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับครัวลุงปั่นก็ออกที่จะ ลกนิดหน่อยนะครับ อยู่แบบง่ายๆเรียบง่ายสบายๆครับ เราอยากกินอะไรเราก็ สรรหาเมนูที่ทางบ้านเราเคยทำกินมา ทำรับประทานอร่อยๆนะครับทุกคน ง่ายๆง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอให้กับน้ำมันมันร้อนนะครับ นี่ลุงก็ ทำการ ตีไข่กับ กุ้งจ่อมกับปลาจ่อมนะครับให้มันเข้ากันเลยครับ ตีไข่ใส่กุ้งจ่อมกับปลาจ่อมให้มันเข้ากันนะครับรอบนี้ลุงใช้ไข่เป็ดนะครับเพราะไข่เป็ดมันจะมี มันจะมันนะครับแล้วก็จะทำให้ ปลาจ่อมกับกุ้งจ่อมเราอ่ะไม่เค็มนะครับ มันจะดูดซับเค็มเราไม่ได้ใส่ปรุงอะไรเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเป็นพริกสดๆใส่เป็นลูกๆเลยนะครับเนี่ย บางท่านก็ถ้าอยู่บ้านเราต่างจังหวัดที่โคราชก็จะเอาไปเสอะเสอะก็คือเอาไปนึ่งนะครับผม ไปเสอะให้มันสุกก่อนแล้วก็มารับประทานกินกับผักสดๆหรือผักต้มก็ได้อร่อยอร่อยนะครับทุกคน เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยเมนูหนึ่งเลยละครับ ตอนเป็นสมัยเด็กนี่ พ่อแม่ทำให้กินบ่อยแล้วครับนี่ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปด้วยให้มันหอมนะครับ หอม สมุนไพรนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ กุ้งจ่อมกับปอจ่อมเลยครับนี่ถ้าอะไรใครไม่ชอบ เอาไปผัดไปคั่วนะครับก็เอาไป ไปเสอะนะครับแล้วก็ไปนึ่งก็ได้ครับมันก็จะฟูขึ้นมาเหมือนอย่างไข่ตุ๋นอะไรประมาณนี้นะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้น้ำมันเรา น่าจะร้อนแล้วครับก็ ใส่ใบมะกรูดทอดเลยครับ ง่ายๆเลยครับ ทำเองกินคนเดียวอร่อยอร่อยอยู่แล้วนะครับ ทอดใบมะกรูดให้มันหอมก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ นี่เลยครับอันนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกมันจะแห้งนะครับ เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับ คั่วไปคนไปเรื่อยๆนะครับนี่ ไม่ให้มันติดกระทะนะครับ กินกับผักสดๆพวกแตงกวาถั่วฝักยาวหรือว่าเป็นพวกผักบุ้งเอามาลวก ผักต้มก็อร่อย เหมือนกันนะครับ คั่วไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆครับ ถ้าเปิดไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้นะ ลุงไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับใส่น้ำมันแค่นิดเดียว เดี๋ยวมันจะ เลี่ยน ให้มันสุกครับ เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งครับ เอามาฝาก เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกคนนะครับ รับรองว่า อร่อย จริงๆครับนี่เดี๋ยวลงปรับกล้องเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะ จะมองไม่เห็น โอเค เห็นกันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ชัดเจนแล้วเนาะเมื่อกี้กล้องมันดูนั่นไปนิดนึง โอเค คนไปเรื่อยๆไม่ให้มันติดกระทะนะครับเพราะลุงไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่น้ำมันเยอะมันจะเลี่ยนไป เพราะไข่เป็ดมันจะมีความออกมันๆนะครับ ไม่เหมือนไข่ไก่นะครับมันจะมันกว่า แล้วก็ ไข่แดงจะเยอะ เลยทำให้มัน ก็จะลดความเค็มของปลาจ่อมเราไปด้วยนะครับปลาจ่อมนี้ลุงซื้อมาจากบ้านตอนที่ว่ากลับบ้านช่วงเข้าพรรษานะครับ ที่ตลาดปักธงชัยนะครับ ไปซื้อมาก่อนกลับเข้าตัวปทุมนะครับก่อนขากลับปทุมนะครับ ซื้อมาไว้รับประทานไว้มา ทำเมนูอร่อยๆรับประทานนะครับ บางครั้งเรานานๆได้กินกับข้าว ที่สมัยเราได้รับประทานตอนกินตอนเป็นเด็กๆมันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้กินข้าวได้เยอะอร่อยๆเลยครับ นี่ครับใกล้จะสุกแล้วนะครับทุกคน เพราะปลาจ่อมนี่มัน สุกง่ายนะครับ ไม่เหมือนปลาร้าปลาจ่อมนี่ คั่วแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ คั่วไม่นาน เพียงแต่ตอนนี้ลุงอยากให้มันแห้งเฉยๆนะครับ มาให้มันเป็นน้ำให้มันแห้งเลยคั่วให้มันแห้งๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆกับผักสดๆ แตงกวานี่จะเข้ากันดีๆเลยครับกับถั่วฝักยาวเลย แล้วกินกับผักต้มก็ได้นะครับ ผักลวกผักอะไรก็ ก็ได้หมดนะครับ บางคนเขาก็ชอบกินปลาจ่อมดิบนะครับแต่ลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ลุงไม่ได้ใส่พริกผงนะครับเนี่ย ลุงใส่แค่พริกสดนะครับ พริกขี้หนูสวนที่อยู่ในสวนของลุงข้างข้างล่างนะครับ ไปเก็บพริกขี้หนูสวนมากำหนึ่ง มาใส่ แล้วก็มีใบมะกรูดตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอย นะครับ กระเทียมซอยหอมแดงซอยครับ โอเคครับ แล้วลุงก็จะตักใส่ถ้วยแล้วครับคราวนี้ ตักใส่ถ้วยเลยครับปิดไฟแล้วครับ ไฟตักใส่ถ้วยได้เลย ร้อนนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ หอม หอมพวกสมุนไพรนะครับ แล้วก็หอมปลาจ่อมกุ้งจ่อมเรานะครับ นี่ สุดยอดไปเลยครับ พริกสดสวยๆนะครับนะ นะครับพร้อมทุกคนเสร็จแล้ว ปลาจ่อมคั่วหอมๆอร่อยๆนะครับเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันครับ นี่นะครับทุกคนเสร็จแล้วครับปลาจ่อมคั่วนะครับใส่ไข่คั่วใส่ไข่อร่อยอร่อยครับกินกับผักสดๆอร่อยครับข้าวตอนเที่ยงวันนี้นะครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนเลยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปทำอะไรดูอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับกินข้าวกันครับผม อร่อยอร่อยครับปลาจ่อมคั่วใส่ไข่